เมื่อแรงอะ
โอ้ยมันก็ตายอยู่
เมื่อแรงสลองอย่างไรพ่อเจ้าครับ
บ่ได้นั้นเราบ่ได้เอาด่าง
ฮะ
แหมเราดังแห่มาจะร้องอย่างน้องเปล่า
ฮะเมื่อแรงอีสลองอย่างไรพ่อเจ้าภาพอะ
มอไซค์ขี่แบบเดียว
ลมหัวน้อยวะ ลมหัวหรือลมไขว
ดังเดียว
บ่ได้มานะด่าง
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ได้มามัดเข้า มัดเข้านา นาเพิ่น พอดีนาตรงนี้บ่ได้เอารถเกี่ยว เพราะว่าอันทึก พายุ บางช่วงปลายฝนนี่ลมเปตึด อีถึงน้ำถ้ารถมาเกี่ยวก็มันอีมีถึงดินถึงตมถึงน้ำ ก็เลยเอาใส่คนเกี่ยว นาตรงนี้ก็นาที่นาโยนที่ผมได้มาถ่ายทำที่เอารถมาดัน เมื่อนั้น ที่มาเฮ็ดคลิปที่มาดันคันนาให้เพิ่นเมื่อนี้ก็ได้มามัดเข้า ซอยเพิ่น นาก็นาตมโอ้มัดยากเรียบมะเละเปะปะ ครับ
ห้อง
ทีมงานเราก็มากัน
เห็นยังก็เห็นวันนี้เขาบอกนะ เห็นวันนี้เห็นมือคนนายนี้เห็นมือคนร้ายคนน้อยก็เรียกเฮ็ด
ทีมงานเราก็มากันสี่ห้าคน ทีมงานพ่อบ้านมักม่วน
ลงไปข้างไป
แรงมาบ่ได้ห้าแต่แนวเก๊ะ
ขันมาเลย
เมื่อแรงอะ
โอ้ยมันก็ตายอยู่
เมื่อแรงสลองอย่างไรพ่อเจ้าครับ
ต้องบ่ได้นั้นเราบ่ได้เอาด่างมา
ฮะ
บ่ได้เฮี้ยง
แหมเราดังแห่มาจะร้องอย่างน้องเปล่า
ฮะเมื่อแรงอีสลองอย่างไรพ่อเจ้าภาพอะ
มอไซค์ขี่แบบเดียวเนาะ
ลมหัวน้อยวะ ลมหัวหรือลมไขว
ไว้เดียวนี่ก็
บ่ได้มานะด่างก็
ครับเขาก็ได้ มัดกันมาฮอต ครึ่งให้นาแล้ว ร่วมเหลงร่วมใจลงแขกมัดช่วยกัน ก็ได้มาครึ่งนึงละอันนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้ว มันก็ถึง ถึงมัดถึงค้นขึ้นมาก็อีใช้เวลาอยู่ประมาณบ่เกิน สี่โมงแลงแล้ววะครับ
เจ้าของจำได้เนาะภาคไม้เริ่มแต่ปีกายเนี่ยก็จำได้เนาะต้นไม้เจ้าของภาคแล้ว
ใช้เวลา ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเขาก็ได้มาครึ่งแล้ว
เออแกไปหาหน่อไม้วังบ่เฮือเนี่ยไปเห็น
ครึ่งของนาแล้ว เข้านาโยนครับ แต่ว่ามันงามโพดมันล้ม เข้าลมอันสุ่มตังก็ตังสุ่มลมก็ล้ม
อ๋อมัน
ก็เลยบ่ใส่รถเกี่ยว
ห้ามหมดแล้ว ว่าถึงเห็นก็จะเอามันว่า
ได้ใส่ขนเกี่ยวเอา เกี่ยวก็เอามูเอา
ของก็เชื่อเนาะเลี้ยงเอาแต่นางพญามันเนาะ
มาเฮ็ดซอยกัน
มันก็หนังไงนะไอ้นางพญา
มัด ปินใส่แดดไว้แล้วมืออื่น มือต่อไปก็เป็นการค้นมันนะ
เขา เขาอยากได้ผันสบายบ่แน่นอนนอนสบาย
เออเข้าพันนอนสบาย
เวลามามาให้มาสวนนั้นนอนสวน นอนให้นอนสวน
เป็นนำมัน
นอนน้ำ
เป็นนำเจ้าของนามานอนระเบียนบ่นะ โอ้ยอีแมนว่านะ
เออ
นะเจ้าของนา เจ้าของนามาแล้วก็นอนแต่ระเบียนเขาตีเจ้า
เป็น
เข้ามันก็นอน
นะนะเอ๊ะพระเอกสุดหล่อนี่จะ
เข้ามันก็นอนเพราะว่า
อ่ะผม
นำบ่เดียว
ก็ได้เวลาพักเที่ยง
จานบ่เรียนนี่ล่ะ
มื้อนี้ก็
กินเขาแล้ว
จานเนี้ยเอา
อาหารสิงโต
เอาเอาที่กับจานนะมาแบ่งกัน
อันนี้อาหารหลักยำเที่ยง อันนี้คาดบ่ได้นะ
เอาถ้วยมาดิ
เอาไว้บ่
ครับได้เวลาพักเที่ยง พักเที่ยงอาหาร
เรียงคุณได้ไหม
วางเขานะ
ในนี้ทาง
ที่ชาวนาชาวนา
มึงวางหมดบ่ยักไปเกียร์คอกันเยอะเลย
มึงจับ
บางทีมันแซ่บเด้
ลาบซีนเอาไอ้ซะใส่ปากจะคำดู เออ โอ้แน่นอน
ได้เบิดแล้ว
นี่ของที่คาดบ่ได้ โอ้ เงา โอ้ย ผัก
นี่ก็ได้
ว้ายเป็นตาแซ่บ กินเอากับแกมใส่มานะ เอาน้ำน้ำน้ำคัก
ใหญ่จ้อยเลยล่ะบ่บ่
อันบ่ใส่
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อครับกินข้าวซอยนำกัน
มาหานี่
อาหารอาหารเที่ยง
คุณบ่
อาหารสิงโต ครับเราก็ได้ มัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้สุดท้าย
เอาขึ้น
เสร็จเรียบร้อย
เอาไปมัดจับอยู่นะ
เวลาเท่าไหร่นะ ฮะ
มัดทุ่งปุ้ยดิ
เวลา จังโมง
สามโมงสิบ โอ้สามโมงเจ็ดนาที
เออสามโมง ก็ว่าบ่ายสามก็ พอดีบ่ายสาม สามบ่ายสามสิบนาที แล้วเสร็จ มีแต่หอบขึ้นเล็กๆน้อยๆขึ้นคันนาแล้วก็ เรียบร้อยแล้วมื้ออื่นก็มารอเก็บ ขึ้นรถ ไปซี่แม่นะ ครับ เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ